ต้นน้ำ ต้นน้ำ พี่ต้นน้ำ ไปนู่นแล้วว่ะ
หาที่ลง พี่เล่นอ้าวไม่ได้ยิน
เดี๋ยวพี่วิ่งไปดัก ไปฝั่งนู้นแล้ว
ไหลไหลไปนู่น
ต้นน้ำไหลไปถูนู้นอ่ะ
ล้มไปสัก3 รอบถ้วน
3 รอบเองอ่ะ
ทำไมน้อยจังวะ
เฮ้ยทำไมน้อยจังวะ
สามรอบ
อารมณ์เสียนะเว้ย
สามรอบนี่ผมยังไม่พ้น triple เลย
แต่ผมว่าบอร์ดมันลงยากกว่าเว้ย
เอาไปเล่นกัน
บอร์ดมันยากกว่าบอร์ดมันยากกว่า
บอร์ดมันลงยากกว่าเยอะเลยเว้ย
เออ
ลิฟต์มันปิด
เป็นไงสบายสบายปะ
ต้องไปลิฟต์ใกล้สุดเลย
พี่ลินได้แล้ว
เธอขึ้นอีกรอบก่อนเลย
เฮียเฮียดูดิ
น่ากลัวมากแม่
น่ากลัวมากแม่
น่ากลัวมาก ไปเฮียเสียตังค์มาเยอะละ
มาเมธ
มาพี่
คุณครูสาวมาขนาดนี้
เวลาเลี้ยวใช่ปะ
คุณครูไม่เสียใจ
คล้ายๆคล้ายๆอันนี้เป็นวิธีใหม่ที่พี่กำลังฝึกอยู่นะพี่ยังไม่เป็นนะแต่ว่ากำลังพยายามอยู่เว้ย
โอเค
เวลาเลี้ยวแทนที่จะใช้ขาเดียวอ่ะ ใช้สองขาเลยเว้ย
โอเคพี่
แต่ทิ้วเอาเว้ย
ทิวเอาเหรอ
ใช่
ได้เดี๋ยวผมลอง
มันจะฝืนธรรมชาตินิดๆใช่มันจะไม่ชินนิดๆแต่พอทำได้แล้วมันต้องเชื่อด้วยอ่ะเพราะว่ามันจะมีจุดแบบ
มันจะไม่ชินปะ อ่า
มันจะมีจุดที่แบบไอ้เหี้ย ถ้ากูมันไม่ไปกูล้ม
เราชวนต้นน้ำไปกินน้ำไง
อ่า
มันจะมีจุดอย่างนั้นเว้ย
เรารู้ว่าเขาอยู่น้ำเหมือนเรา
แล้ว
ต้นน้ำมีคนชวนไปกินน้ำมีคนชวน
มันต้องผ่านจุดนั้นให้ได้เว้ยพอมันผ่านได้
เข้าใจ
นะ
I know you
มันจะ turn
thirsty
ผมว่าผมเกือบได้ตอนไปสโตร์เว้ยเพราะว่าผมใช้วิธีคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่ว่าโยนขาเอาพี่
เร็วเหี้ยๆเลยเว้ย อะไร ไอ้
คือพอเริ่มเอียงปุ๊บเราก็โยนแบบ
ไม่
เพื่อแบบโยนขาเพื่อแบบสวิตช์เลย
อ๋อ เออลองโยนขาดูก่อนก็ได้เออลองพี่ว่า
แต่มันต้องเร็วมันต้องเร็วหน่อยมันเร็ว
เออลองโยนขาดูก่อน
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทำเลยทำไม่ได้ยังไม่เร็วพอ
เออ
และยังไม่ทรงตัวดีพอ
ทำไมก็ยังไม่เห็นอยู่ดีไหน slope นี่คือ slope ต้องให้อย่างนี้
จริงๆแล้วมันใช้ความรู้สึกเอาไว้
ใช้ feel เอา
ใช้ feel เพราะว่าสมมติว่าใช่สมมติว่าถ้าเรายืนอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วมันไหลอ่ะมันไหลมาอย่างเงี้ย
ถ้ามันไม่ขยับก็โอเคละ แล้วก็เอียง
เราก็เอียงมาอย่างเงี้ยให้หยุด get ป่ะหรือถ้าเกิดว่าเรามาอย่างเงี้ยแล้วมันถอยไปข้างหลังอ่ะเราก็รู้แล้วว่า slope มาข้างหลัง
แล้วเราก็เดินบัวก็ดูหิมะเนาะว่ามันเป็นอย่างนี้
เราก็เอียง
พี่วัดถ่ายวิดีโอให้ต้นน้ำด้วย
ไหนมา
ถ้าถ่ายปุ๊บร่วงเลยเมื่อกี้ไม่ถ่าย
เฮ้ย ตะกี้ถ่ายให้บัวแล้วมีภาพกีฬามันๆ 2-3 ช็อต
เอ้ยเนี่ยตั้งตาต้นน้ำเอา
ยังอัดอยู่เลยปะเนี่ย
ยังถ่ายอยู่เหรอ
พี่อันนี้ก็ยังอัดอยู่พี่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอัดอยู่อ่ะ กูลืมปิดว่ะ